หน้าเก่าลดไปเลย 50%นะคะ กับโปรโมชั่นแบงค์10วันนี้นะ แบงค์10แบบนี้ใช้เป็นส่วนลด ไปได้ทุกคันเลยนะคะ คันละ 100,000 บาทนะจ๊ะ ได้ทุกแบบนะ ไม่ว่าจะแบงค์10แบบไหน พศไหนก็ใช้ได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าใช้มาเป็นส่วนลดได้เลยนะ มาเจอกันที่คันแรกของเรานะคะ น้อง Toyota vios คันนี้เลยนะจ๊ะ สีเทาเข้มแบบนี้สวยๆเลยนะ คันนี้ปี 2018 ค่ะ เลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นเอง นะคะบอกเลยนะคะว่าเป็นรถบ้านใช้งานเองเลยนะคะ พี่ๆมีรับประกันให้ด้วยนะคะ ใครที่เป็นกังวลว่าซื้อรถมือสองออกไปเนี่ย จะมีปัญหาหลังขายไหมนะคะ รถของเราทุกคันนะคะ มีรับประกันหลังการขายให้ทุกคันเลยนะจ๊ะ มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้มากกว่า 200 จุดนะคะ แล้วก็มีรับประกันให้สูงสุดถึง 3 ปีด้วยนะคะ ลูกค้านะ ใครที่กำลังลังเลว่าเอ๊ะจะซื้อรถมือสองดีไหมนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ตอบโจทย์ลูกค้าเลย นะ และก็เป็นรถที่แบบว่าเป็นรถมือสองสภาพป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะคันนี้เลขไมล์เพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นค่ะ และรถของเราทุกคันนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวไฟไหม้พลิกคว่ำกลับไมล์แน่นอนนะคะ ถ้าลูกค้าซื้อรถออกไป ตรวจเจอว่าย้อมแมวมานะคะ ยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะพี่ๆ อ่ะมาดูกันบ้างนะคะ น้องคนนี้ให้อะไรกันมาบ้างนะ Toyota vios ปี 2018 คันนี้นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 90,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะจ๊ะ กระจังหน้าของน้องเขาตัวนี้จะเป็นตัวหน้าใหม่ล่าสุดปัจจุบันก่อนที่จะเลิกผลิตไปนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นของ rare item มากๆเลยนะคะอ่ะกระจังหน้านะคะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลย ตัวนี้ได้ไฟตาไฮโดรเจนนะคะ กระจังหน้าจะเป็นประมาณนี้เลย นะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ใครที่กดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์มาว่าอยากได้นะคะ รับแม็กแต่งแม็กใหม่แบบนี้ไปเลยนะคะ จุกๆนะ ตัวนี้นะคะแต่งเพิ่มให้ฟรีไม่มีคิดเพิ่มนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เครดิตดีอาชีพชัดเจนออกรถเพียงแค่ 10 บาทไปได้เลยนะ <coughs> คันนี้นะคะเป็นล้อแม็กขอบ 15 นะคะ ตัวนี้ได้ยางปี 23 24 ไปเลย นะคะ ลูกค้านะยางใหม่นะคะแม็กใหม่นะคะ ใครที่กำลังแบบ เอ้ยอยากได้รถแต่งไปด้วย อยากได้ล้อแม็กสวยๆนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเสียเงินเพิ่มแล้วนะพี่นะ ได้น้องเขาไปพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ แต่ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้นเองอ่ะ ไปกันต่อนะคะที่กระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้สีเดียวกันกับตัวรถนะ มีไฟเลี้ยวติดมาให้ด้วยนะจ๊ะมือจับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะจ๊ะตัวนี้จะเป็นระบบ กุญแจอยู่นะคะ เป็นระบบกุญแจนะคะ ยังไม่เป็น keyless นะคะอ่ะ เดี๋ยวมาให้ดูกันทางนี้บ้างนะคะ คิ้วเคิร์ลอะไรมีหมดเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูภายในกันบ้าง นะ ภายในนะคะของตัวน้องเขาจะเป็นโทนสีดำประมาณนี้เลยนะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ไม่ดูดซับความร้อนเลยนะพี่นะ นี่ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ มาให้ดูกันบ้างว่า detail ของน้องเขานะคะนี่ค่ะ เลขไมล์90,000จริง ๆนะคะ ไม่ถึงแสนนะ รถบ้านใช้งานเองเลยนะคะพี่นะ รถเนี่ย โอ้โห บอกเลยนะ มีรับประกันทุกคันนะคะ ลูกค้าหายห่วงได้เลยนะจ๊ะ ออกรถเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้รถหน้า ได้รถสภาพนางฟ้านะคะ แล้วก็ เครดิตดีออกรถเพียงแค่ 10 บาท ได้แม็กแต่งไปด้วยนะจ๊ะอ่ะ มาดูกันบ้างนะคะ นี่ตัวคอนโซลหน้านะคะ ตัวนี้จะได้เป็นวิทยุนะคะ ลูกค้าแต่ว่าสามารถเชื่อมตัวสายแจ็คตรงนี้ได้นะคะ ต่อบลูทูธได้ปกตินะคะ ลูกค้าฟังเพลงได้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากได้หน้าจอนะคะ Android หรือว่าแบบ อยากติดหน้าจอเพิ่มอยากดูหนังฟังเพลงก็สามารถ แจ้งน้องกี้ได้เลยนะ เดี๋ยวน้องกี้ดูโปรพิเศษให้เพิ่มเติมนะคะอ่ะ แอร์ตัวนี้ออโต้นะคะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาในส่วนของพวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพีแบบเป็นหนังนะคะ เป็นหนังเลย นี่ อันนี้จะมี detail เล็กๆน้อยๆนะคะ จะเป็นแบบว่าพลาสติกขึ้นรูปที่เป็นเหมือนด้ายเย็บแต่ว่าไม่ใช่นะคะ ลูกค้า จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น กระจกออโต้แล้วนะคะ เป็นไฟฟ้าแล้วนะคะนี่ ตัวนี้ออโต้จะมีแค่ฝั่งของคนขับเท่านั้นนะคะ ฝั่งอื่นก็จะเป็นแบบว่า เป็น manual เอานะคะ ระบบล็อกเลิกอะไรไฟฟ้าหมดนะคะ ลูกค้า นี่ระบบกันลื่นมีให้นะคะ ตัวนี้ ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ปรับกระจกมองข้างนะคะ นี่ซ้ายขวาพับได้ ตัวนี้เป็นปุ่มพับนะคะ ซ้ายขวานะคะ ขึ้นลงบนล่างอะไรได้หมด นะอ่ะ นะคะคอนโซลหน้าก็จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปแบบนี้นะคะ ก็ปกติเนาะรุ่นอื่นมันก็จะเป็นแค่แบบ detail พลาสติกกะโหลกกะลานะคะ แต่ตัวนี้ก็จะมีแบบว่า <coughs> ขึ้นรูปเป็น detail เล็กๆ น้อยๆ แบบนี้มาให้ด้วย นะอ่ะไฟส่องเก๋งนะคะ ตัวนี้สีส้มนี่สองดอกนะคะสองดอกจุกๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะยังไม่มีกระจกมาให้โอ้โหใหม่ขนาดไหนคะเนี่ยตรงนี้ยังไม่แกะเลยนะพลาสติกเนี่ย ตรงนี้ก็ยังไม่มีนะคะนี่ประมาณนี้เลย ค่ะ ระบบแอร์ก็จะ นี่ ฮะตัวนี้นะคะ เครื่องยนต์ 1.5 เบนซินนะคะ ลูกค้ารถอีโคคาร์นะคะแบบรถแบบว่าเกือบจะกลางๆนะคะ เกือบจะไปค่อนข้างรถไซส์กลางนะคะ ขับรถก็คือ เดินทางไกลก็ได้นะคะ ขับรถในเมืองก็ดีนะคะ ลูกค้าใช้งานได้แบบสบายๆนะคะ Headroom ค่อนข้างที่จะกว้างเลย นะคะ สามารถนั่งเบียดกันได้สักแบบ 3-4 คนได้อยู่นะ ถ้าจะนั่งแบบเบียดกันจริงๆ สบายๆก็ 3 คน แต่ถ้าน่าจะเบียดกันแบบจำเป็นต้องเบียดจริงๆนะคะ ก็ 4 คนได้อยู่นะ นะคะ ได้อยู่นะ นี่ เสาอากาศนะคะ ยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ ไฟท้ายนะคะ ตัวนี้จะมี detail ไล่มาถึงตรงนี้เลยนะคะ เป็นโครเมียมนะ สวยมากนะคะ ไฟทับทิมมีมาให้2ข้างนะคะ จุกๆไปเลย นะ ไฟเบรกดวงที่3อยู่ตรงสปอยเลอร์เลยนะคะพี่ นะ เดี๋ยวจะให้ดู ห้องเก็บสัมภาระกันบ้างนะคะ ว่าน้องเขาจะกว้างขนาดไหนนะคะสำหรับรถ Toyota vios คันนี้นะคะ ปุ่มเปิดจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้น้ำมันนะ ตัวนี้เป็นท้ายรถนะคะลูกค้า แบบนี้นะคะ นี่โหกว้างมากพี่นะคะ ข้างหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยนะคะ เอาไปขับกงขับแก๊ปก็ได้นะคะ เป็นรถปีใหม่ด้วยนะ ปี 2018 นะคะ ถ้าขับแก๊ปเนาะก็แบบ รถปีใหม่นะคะ แล้วก็เป็น city car ใช้งานประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็ห้องเก็บสัมภาระเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ ใครที่ไปขนลูกค้านะคะ แล้วแบบว่ากระเป๋าเยอะนะคะ ก็เก็บได้เหมือนกันนะสำหรับคันนี้นะคะ ออกใหม่ป้ายแดงอยู่ที่ 600,000 กว่าบาทนะคะสำหรับ Toyota vios นะคะ วันนี้ค่ะ มีแบงค์10มา1ใบนะคะ ลดให้ไปเลยค่ะ 50% นะคะ มีแบงค์10มา1ใบแบบนี้นะคะ ลดให้ไปเลยค่ะ 50% เหลือแค่ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 5-6 พันตลอดสัญญานะคะ Toyota vios ปี 2018 เลขไมล์เพียงแค่ 90,000 กิโลนะคะ แบบนี้ฐานรายได้แค่ 12,000 ก็สามารถออกได้เลยคนเดียวไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวน์นะคะ ออกง่ายบัตรประชาชนใบเดียวขอแค่ลูกค้าอาชีพชัดเจนไม่ติดเครดิตนะคะ ออกได้เลยนะคะสำหรับใครที่สนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ก็โทรสอบถามได้ที่ 0933248837 นะคะ หรือ add ไลน์คุยกันได้เลยนะคะที่ @123G ชื่อสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้นะคะสำหรับวันนี้น้องกี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ